คุณยายพามาดูต้นหน่อไม้ฝรั่งนะคะ
หน่อไม้ นกเนาะมันขายไม่ได้ไงยัง ขายก็ขายกินได้มันจะเอาไว้ทำอะไร อ๋ออันนี้ก็แจ๋งอะ
หน่อไม้ฝรั่งค่ะ
ขายหน่อมันด้วยดิ หน่อฝรั่ง
นั่นจะเป็นหน่ออย่างนี้นะคะ
เรานั่งรออย่าไปอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวจะพาไปดูสวนโกโก้นะคะ
ได้หลายโลไม่ลงนี้หน่อไม้ เออเราไม่ให้เขาหรือเขามารับเรา เออมีลูก
นี่ค่ะ สวนโกโก้ สวนโกโก้ยังปลูกได้แค่ ปีกว่าๆนะคะ อันนี้เจ้าของสวนนะคะ เก็บหน่อไม้ฝรั่งค่ะ วิธีเสียบยอดหน่อไม้ฝรั่งเพื่ออะไรคะ ขอสัมภาษณ์หน่อย
อ๋อ
อ่ะ ยืนก่อน
เพื่อให้มันตูมจ้า
ให้มันตูมยอดขาวเหรอ
ไม่ คือตูมหน่อไม้ไม่บานจะได้ราคาจ้า
อ๋อ อันนี้ทำไว้กี่ไร่คะ
อ๋อ ตอนนี้เหลือ2 งานจ้า
อ๋อ เหลือ2งาน
จ้า
เฉลี่ยแล้วได้วันละเท่าไหร่คะ
เจ้าของสวน อ๋อ วันละ200 กว่าบาท300จ้ะ
อ๋อ อย่างท่านอื่นสนใจจะติดต่อหน่อไม้ฝรั่ง ติดต่อได้ทางไหนคะ
เบอร์โทร <laughs> เบอร์โทรก็จำไม่ได้จ้ะ
อ๋อ
พอดีช่วงนี้
แต่มีพ่อค้า รับประจำแล้วใช่ไหมคะ
จ้ามีพ่อค้ารับประจำ
อ๋อ
จ้ะ
นี่ค่ะ
ช่วงนี้อากาศมันร้อนหน่อไม้ไม่ค่อยออกจ้ะ
อ๋อ อากาศมันร้อน แล้วช่วงไหนมันจะทำออกดอกดีคะเนี่ย
จ้า ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยหน่อไม้จะสวย
อ๋อ
จ้าหน่อไม้สวยออกดี
อ๋อค่ะ
ช่วงนี้อากาศมันร้อนฝนไม่ตกมันก็เลยไม่ค่อยออก
อ๋อ ค่ะ แล้วเราต้องรดน้ำไหม
ต้องถ้าเก็บผลผลิตแล้วต้องให้น้ำทุกวัน
อ๋อ
จ้ะ
ถ้าอย่างฝนตกก็จะเว้นบ้าง
อ๋อ
ช่วงมีฝนมีตกก็ต้องให้ทุกวัน
อ๋อ อ๋อค่ะงั้นก็ ขอขอบคุณนะคะที่ให้ข้อมูล ค่ะท่านใดสนใจปลูกหน่อไม้ฝรั่ง ก็ มาศึกษาดูงานได้ที่ อำเภอลานกระบือนะคะ
เขาทำกันเยอะ
เขาทำกันเยอะค่ะทำเกือบทุกบ้านเลยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่น
สองคันต้องสีขาวกับสีฟ้า
นี่นะคะหน่อไม้ฝรั่ง เก็บแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
มีสองต้น
นี่นะคะมะละกอเตี้ยติดดินเลยค่ะ เขาเรียกพันธุ์อะไรนะลืมไปแล้วเมื่อกี้
กลางดงอะ
พันธุ์กลางดงนะคะ กลางดงหรือจะกลางป่าก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> เตี้ยติดดินเลยค่ะเนี่ยว้าย โอ้โหเดี๋ยวก็ ต้นแม่
ซื้อมา3ต้นเนี่ยมันยังไม่แล้วก็ โตต้นเดียว
ป้า มะละกออะไรเนี่ย โอ้มาดูกล้วยนะคะเครือใหญ่มากเลยค่ะ เครือยาวมากเลยงำ
มันกล้วยเตี้ยนะนี่เนาะ มันเตี้ย
นี่ต้นน้ำเต้านะคะ แก่ซะแล้วเสียดายตอนอ่อนๆไม่ได้มาถ่าย
ก็ถ่ายที่อ่อนๆดิ
นี่นะคะ อันนี้อินทผลัมค่ะโอ้ยว่ะ หวานกรอบ โลละ450
ดูด้วย
ไหนลองชิมสักลูกดิ
เฮ้ยระวังพอนี้แทงตาด้วย
โอ้
เฮ้ยเขามาลงอะไรวะ YouTube มันไม่สวยแล้ววะ เขามาลง YouTube ให้ดู มันกินไม่ได้อะไรตอนนั้นนะมันเละ
จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยว
เออต้นเนี้ยหวาน
งวดหน้าเอาคลิปอะไรลงคอยติดตามกันดูนะคะ
ลง YouTube
กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เนี่ย ไป ต้นนี้เนี่ยกรอบ กรอบอร่อย